ความเดิม ตอนที่แล้ว ผมได้ทำงานร่วมกับทางการเพื่อจับตัวกลุ่มโจรท็อปแปด แต่ว่าไม่รู้ทำไมกัน ทั้งทั้งที่ผมเป็นคนดีแล้วแท้ๆผมกลับถูกจับเข้าคุก ในคุกนั่นผมเจอกับเด็กสาวคนหนึ่งเธอชื่อเอลลี่ และผมทิ้งเธอไว้และหนีออกมาคนเดียว อืมอะไรอะ ข้อความถึงผู้เล่นทุกคนฉันเป็นหัวอาจจะ ข้อความปัจจุบัน
This is a Code twelve broadcast.
ถ่ายทอดสดจากสายลับโค้ดสิบสอง
The remnants of the Top Hat Clan have been seen mobilizing near the Dogo Bogo jungle.
กลุ่มโจรท็อปพาร์ทที่เหลือรอดนั้น ตอนนี้มัน กบดานอยู่ใกล้ป่าโตโกโบ โก
Rumors are they are attempting to launch an orbital satellite of some kind.
มีข่าวลือว่าพวกมันพยายามจะส่งดาวเทียมขึ้น ไปข้างบน
Unconfirmed reports are telling us they are shipping their assets by train to this base in the jungle.
มีข้อมูลว่าพวก มัน จะแอบ ขนส่งสินค้า ด้วย รถไฟเข้าไปในป่า
These assets include all treasures and artifacts they have stolen throughout the years.
สินค้าพวกนั้นมีสมบัติล้ำค่า มากมาย ที่มันได้มาจากการขโมย
Now, these treasures are worth quite a lot of money, so we gotta make sure.
และถ้า หากเราเอาสมบัตินั้นไปขายจะรวยมากเลย <laughs> เป็นคนดีไม่ได้กลับไปเป็นโจรเหมือนเดิม หนึ่งวันก่อนปล่อยดาวเทียม ที่รถไฟจะไปโคราช
No, no stowaways here.
ตดดังป้าตึกราชบุรีนายร้องบ้าอะไรเนี่ยแถวนี้เคลียร์นะครับ
This is Checkpoint Inspection Team five. We are all clear.
แถวนี้ไม่มีผู้บุกรุก เอารับทราบเดี๋ยวจะปล่อยรถไฟละ เอาละครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Henry Stickmin Collection ใน episode ที่ ห้า เช่นเคย แต่ว่าเป็นคนละ route กันนะครับ route นี้ตอนแรกผมคิดว่าจะได้เป็นคนดี แต่ทำไม ได้เป็นโจรอีกแล้ว เอาล่ะ ภารกิจในของเราในวันนี้ก็คือการปล้นแก๊งโจรท็อปแปดนะครับปล้นมันให้หมดตูดเลย และตอนนี้เราต้องลอบขึ้นไปบนรถไฟของกลุ่มโจรให้ได้ ด้วยการใช้อุปกรณ์ที่มีมาดูกันว่าทำไง ตอนนี้เรามีอุปกรณ์ปลอมตัวมากมายนะครับ ผมจะเลือกกล่องปริศนาเพราะว่ามันต้องแนบเนียนแน่ๆเลย
Well, I suppose we should hop in,
อึบ ฉันว่าเราขึ้นไปเลยดีกว่า
huh?
เอ้ย
How did we lose one?
เราลืมกล่องไว้เหรอเนี่ ย
I think we should throw it in the cart, just to be safe.
คิดว่า มั้งนะเอาคนขึ้นไปดีไหม
Nah.
ไม่จะอะอะอะฮะ เนื่องจากลูกน้องของแก๊งโจรนี้มันขี้เกียจเกินไป มันก็เลย ไม่ได้ขนกล่องไปด้วย
Well, I suppose we should hop in.
ฉันว่าเราไปเลยดีกว่า
About time.
ใช่ได้เวลาแล้ว
Hey, was that bush always there?
เอ้ย ตรงนั้น มีพุ่มไม้ด้วย
Well, I'm not sure.
อื ม
I'll give it the test.
จะทดสอบดูก่อนนะพุ่มไม้จริงเปล่า เฮ้ย อ้าว
Oh, it was a fake.
เห็นไหมของปลอมนี่นา ไม่เป็นไรเรายังมีหมวกเวทมนต์อยู่นะครับ ตัวเลือกสุดท้ายคือเธอ ฉันว่าเราขึ้น
Well, I suppose we should hop in.
รถไฟกันเลยดีกว่านะ อ่าได้เวลาแล้ว
Yeah, it's about time. All right, I'll get the door.
เอา ล่ะฉันจะ ปิดประตูแต่จะอืมเราวาร์ปขึ้นมาได้ด้วยหมวกทะลุมิติของโดราเอมอน และรถไฟก็ไปโคราชนะครับ ตอนนี้ผมติด เอ้ยแย่แล้วมีคนเอ้ยนั่นใครนะแกเอ้ยมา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 เหมียวเหมียวแมวครับแมว
You were standing right Someone there. Hey, you there.
ทำยังไงดี เราต้องรีบซ่อนตัวใช่ไปเป็นเนียนครับเนียนอืมไปจุ๊บอืม
Uh, excuse me.
เออโทษทีนะ เพื่อน
Uh, I was saving that seat for my friend.
ตรงนี้ฉันจองไว้ให้เพื่อนฉันน่ะนะ
Hello?
เฮ้ยหวัดดี
Hello?
นาย เออ
Oh, hey, there you are. Yeah, no, this guy just took your seat.
เฮ้ยนาย มีคนมาแย่งที่นั่งแน่ฉันไม่ ก็อุตส่าห์เนียนทำไมทำไมนายอ่า ในเมื่อจะเนียนแล้วต้องเนียนให้สุดใช่แล้วเราจะปลอมเป็นหุ่นนะครับไปเลยไปจะไปจะหนึ่ง
Whoa, check out this crazy coat rack.
ว้าวดูนี่ดิโคตร เจ๋งเลยอ่ะ
Oh, look at me, I'm a little hat holder person.
ดูฉันสิฉันคือที่วาง หมวกเอาล่ะขอหมวกนายได้ไหม
Ooh, can I take your hat? Ooh, I wonder what's out the window.
รู้สงสัยจังเลยออกไปนอกหน้าต่างจะ
<laughs> Oh, it broke.
เอาเอา พังซะแล้วไม่พังอันนี้เรียกตายตาย คือผมกะไว้ตั้งแต่ตอนเริ่ม part แล้วครับเราต้องเก็บฉาก fail ให้ครบใช่ไหม <laughs> เราเก็บ fail ให้หมดโดดไป แล้วโดดขึ้นมาข้างบนได้ยังไงเนี่ยทำตามจริง อ่า อยู่ข้างบนนี้ก็เนียนดีแต่อีกไม่นานเราจะชนกับขอบอุโมงค์แย่แล้วทำไงดีเราเรียกอันนี้อันนี้อันจะก็จะอืม แล้วตะขอมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะเออจมน้ำตัดตายเออ ผมมีพยากรณ์อากาศวัดอุณหภูมิเฮนรี่จมน้ำ อ่าทำไมกันทำไมเจอหน้าต่างกลับเข้าไปจะอ่ะ แล้วคุณพี่จะปิดหน้าต่างทำไมคะ บ้าเฮ้ยมันเก็บฉาก fail ครบเลยจริงๆด้วยเราจะเอ้ย ย่อขนาดเอ้ยเข้า Photoshop นิดนึง มาถึงแล้วนะครับฐานทัพของแก๊งโจรทัพแปด เฮ้ยอ่ากลับมาเหมือนเดิม
All right, lads, train's here.
เอาล่ะรถไฟถึง โคราชแล้ว
Let's get everything packed up before it gets too late.
ตดดังปาดถึงราชบุรีแต่ตดอีกทีก็เหม็นนะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ลอบมาเข้ามาในยานอวกาศ เออชุบอย่างแนบเนียน ในนี้มีอะไรมากมายมีรถถังด้วยอ่ะเอ่อโอ้โหมีใบ <laughs> ไม่น่าไว้ใจสักอันเลยผมก็จะใช้อะไรครับผมใช้ใบไม้แล้วกันนะจะเราจะได้แปลงร่างได้เหมือนทาดุกิ
Oops.
อุ๊บอุ๊บอ้าว
Uh-oh.
อะ เอ้า มันคือใบไม้อะไรเนี่ย เครื่องมือแปลงร่างอะไรก็ตามกลายเป็นใบไม้นะครับแค่แปะใบไม้ใส่แล้วเมื่อกี้เราทำร่วงอ่างั้นมาดูเครื่องดูดบ้างมันจะดูดอะไรก็ตามที่เล็งไปการันตีได้เลยอ่าได้เลยครับจากคุณแกดเจิตเกฟนะครับเจ้าเดิมที่ทำเราเจ๊งตลอดมาเลยดูดเอฟเอฟปึ๊บไอ้ไอ้ไอ้เอาโอ้ใช้ได้เนี่ย ดูด เอ้ยไม่เฟล มีรถด้วยรถสปอร์ตสีทอง ไปซิ่งกับพี่ไหมน้อง ภารกิจเสร็จสิ้น นะครับ ผมหนีรอยนวลออกมาพร้อมกับสมบัติมากมายที่ได้มาจากแก๊งโจร <laughs>
Okay, everyone, today's the day.
เอาล่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่เราจะ
Why is it empty in here?
เฮ้ยทำไมมันว่างเปล่าอะ <laughs> ก็เพราะว่านายถูกจอมโจรหน้าตาดีเฮนรี่สติ๊กมินปล้นมาหมดแล้วยังไงล่ะ เย่แล้วจบ จบจบอ่ะ แค่แค่นี้เหรอ มันมันไม่ค่อยมันเลยอะเทียบกับคราวที่แล้วมันโจโจ้มันอลังมาก อะไรกันอ่ะเดี๋ยวเรามาตามเก็บฉาก fail ก่อนนะครับฉากนี้ถ้าผมรอเวลาหมดจะเกิดอะไรเกิดไม่เห็นต้องถามเลยก็ชนอยู่โอ้โหยังต้องอยากรู้อีกเหรอ เอากดผิดอีกมาอีกรอบทำไมเนี่ยจ้าเออโดนอีกรอบ อ่าก็เหลือฉาก fail อีกฉากเดียวนะครับคือ Infinity กำลังสามเราสามารถเก็บอะไรก็ตามได้ในสี่เหลี่ยมนี้ โอ้ยเราเก็บหมวกทองคำ เต็มเอาเต็ม อ๋อทำที่ว่างเรียบร้อยอาจจะอ้าว แล้ว แล้วใครเขาเอาเรือไปเก็บไว้ในกล่อง <laughs> แล้วก็จบ route แรกกันไปแบบ <laughs> เรียบๆนะครับเมื่อกี้ถือว่าเป็น route warm แล้วกัน ของจริงนะมันหลังจากนี้ ความเดิมตอนที่แล้ว ผมได้ร่วมมือกับทางการเพื่อจัดการกับแก๊งโจรท็อปปาร์ต และผมจับมันได้ ผมแหกคุกออกมาและผมก็ถูกไล่ล่า อ่าสแลมสแลมสแลมเออชนให้ร่วงไปเลยดิฟ เดี๋ยว เดี๋ยวแล้ว ถ้าไม่รีบออกไปแล้วก็ <laughs> ฉันประทับใจมากเลยล่ะเฮนรี่
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
นายเป็นคน แรกที่หนีออกมาได้ นะ แต่ว่านี่คือ จุดจบของนาย
You've got two options here, Henry.
นายมีสองทาง เลือกเฮนรี่
You stay in there,
อยู่ในนั้น
or you return with us back to the complex.
หรือว่าจะกลับไปที่คอมเพล็กซ์กับ เรา
What's it going to be, Henry?
เอาละไงล่ะเฮนรี่
Hmm,
อื
well, that's just too bad.
ม แย่หน่อยนะอ่ะ
Forget about this.
ฉันจะไม่ลืมเรื่องนี้เลยนะ <laughs> แต่ผมผมเนียนอ้าว และผมก็หนีรอดออกมาได้
Romanian rupee
อ่าบาร์ที่นี่อีกแล้วเหรอ ข่าวด่วนค่ะ
The orbital station allows the Toppat Clan to easily raid any place on Earth.
ตั้งแต่กลุ่มโจรท็อป ปาร์ตมีสถานีดาวเทียมตอนนี้มันก็ปล้นทั้งโลกอย่างง่ายดาย ไอ้ปล้นแล้วหนีขึ้นอวกาศ
Henry?
<laughs> อ้าวเฮนรี่
Henry!
เฮนรี่นั่นนายเหรอฉันคิดว่านายตายแล้ว
Die! Ah, man.
อ่า เพื่อน
The Toppat Clan has been causing a bunch of problems for me lately.
ไอ้พวก กลุ่ม โจรท็อปปาร์ตเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้ฉัน
Yeah, ever since they got that orbital station set up, they've been super strong.
มากเลย ตั้งแต่มันมี สถานีนั่นมันก็แข็งแกร่งมาก
Now that I think about it,
ฉันคิด ว่าเราน่าจะร่วมมือกันนะเราเป็นทีมที่ดีใช่ไหม
you and I made a pretty good team in the past. I bet we could take them out.
ไป จัดการมันด้วยกัน
It's starting to get personal.
นี่นะเป็นเรื่องส่วนตัว
Well, what do you say?
เอาละนาย ว่าไง
You wanna help me take them out for good?
นาย อยากช่วยฉันจัดการมันไหม ได้เลยเพื่อน
Awesome! Alright, follow me.
เจ๋ง
I have a way we can get into space.
เอาละ ตามฉันมา ฉันรู้ทางไปที่อวกาศได้นะอืมเอาตื่นเต้นอันนี้ตื่นเต้น
Secret government prototype.
นี่เป็นยานรุ่นลับ ของทางการเลยนายว่าไง
What do you think? There it is.
นั่นไงมันอยู่นั่น
Alright, how do you want me to bring you in?
เอาละอยากให้ฉันพานายเข้าไปยังไง
Oh, this is so exciting.
โอ้ยตื่นเต้น ชะมัดเหมือนกับคราวก่อน
It's just like last time.
เรียกได้ว่าเป็นรูทคู่หูตะลุยอวกาศนะครับวันนี้เรากับชาวมาที่นี่เพื่อ เพื่อจะไปดูดาวด้วยกันและก็จูจีกันแบบโรแมนติกผมรักชาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผิดวัตถุประสงค์ไปหน่อยนะครับเรามาที่นี่เพื่อจัดการกับแก๊งโจรต่างหากเล่ามาเลยผมจะเลือกลูกบอลอากาศ
It sounds weird, but this air bubble's gonna keep you breathing till you get to the side wings, alright?
อาจจะฟังดูแปลกซะ หน่อยแต่ว่า นายหายใจใน ฟองอากาศนั่นได้นะ อืมยิงไปอืม
It's also really sturdy, so you don't have to worry about it popping on you.
มัน แข็งแรงมากไม่ต้องคิดมากนะ
Unfortunately, it doesn't move very fast.
โชคร้ายแต่ว่ามันไม่ค่อยเร็วเท่า ไหร่มัน
Still working that one out.
สามพันปีต่อมา
Eh, don't worry, I'll keep you company till you get there.
เริ่ม หายใจไม่ออกแล้ว นะเพื่อนมัน
Shouldn't be a problem. What kind of movies do you like?
ฉันหายใจไม่ออก <laughs> ไอ้เพื่อนบ้า ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อรูทเป็นร้อยแปดวิธีการตายกับชาวคุง มันฆ่าผมรัวๆมาอันใหม่
I put a spacesuit and hide you in a ball of trash.
เอาละ ฉันใส่นายไว้ในก้อนขยะแล้วนะ
What? It's a good idea, trust me.
เป็นไงไอเดียที่ดีช่วยฉันสิโอ้โห คราวที่เราไม่เหม็นรอบนี้เหม็นด้วย โอ้กลิ่นเหม็นทำให้เรามาได้ไวขึ้น
See? I told you it was a good idea.
เห็นไหม ไอเดียที่ดีบอก แล้ว
The Toppats have no clue you're there now.
เอาละตอนนี้ท็อปแปดมันไม่รู้ตัว แน่
I'm gonna stick back here, though, so they don't detect me. I should still be able to help you get inside from here, though.
ฉันจะอยู่ไกลๆ ไว้มันจะได้ไม่รู้นะ หาทางเข้าไปข้างในโอ้โหรอดรอดเหรอ อ่าแต่ผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ไม่ไม่อันอันอันนี้คือไม่มีทางรอด แต่ก็อยากเห็นฉากจังเลยครับ
You know what?
นายรู้อะไรมา
No. This calls for some bold action.
นี่ เรียกว่าแผนการใจถึง
I'm the bold action man.
ฉันจะใช้แผนการใจถึง เฮ้ยแต่นั่นไงพุ่งชนอีกแล้ว คำเตือนขอได้รับความเสียหายได้โปรดอพยพโดยด่วน เออเฮ้ยรอดเหรอ
I've always wanted to do that.
ฉันอยากทำอย่างนี้มานานแล้ว
Uh,
อ่ายังไงก็เถอะนะ
anyways,
ออกจาก สถานีนี่ก่อนที่มันจะ
probably find a way off this station before it explodes.
ระเบิดกันเถอะ เฮ้ยอ่ารอดจริง
Ah, looks like the door's jammed.
ประตูนี่ติด
This is the only way through.
นี่เป็นทางเดียวที่เราจะไปได้อะอะไรครับเนี่ยนี่เขาทำมาดักเราชัดๆเลยเราต้องร่วมมือกันยกแล้วพลังมิตรภาพทำได้ทุกอย่างเช้า
One, two.
เอ้ยเอ้ย ร้อยแปดวิธีถูกชาวฆ่า อี พี ที่สอง มาจะมีอะไรอีกมีช่องลม มา
I bet this vent leads somewhere on the other side.
ช่องลมนี่ พาเราไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะ
Uh,
คานผ่านช่องลมเอ้ยร้องเพลงด้วยล่าเริงล่าเริงเหลือ เกิน
oh boy, we're running out of time.
โอ้ เราไม่มีเวลาแล้ว พอได้รับความเสียหายได้โปรดอพยพโดยด่วน เฮ้ย เหี้ยแล้วเราควรจะเข้าอันไหนดีอันนี้มันมีรอยแตกเราไม่ไปเราจะไปที่อันอันนี้เขียนว่าอะไรอะ ลักซูรี่อันนี้หรูหราด้วยโอ้โหต่อไปอันหรูหราแล้วกันนะครับราคาแพง จะ
Got room for two more?
พอจะมีที่ว่างสักสองที่ให้ผมไหมครับอ่ะ พวกคุณเป็นคนไม่มีน้ำใจ คนสมัยนี้นี่แย่จริงๆไปด้วยก็ไม่ได้ไปอันนี้แทนละกันอ่ะจบ เอา <laughs> อะไรระบบกลับตัวทำงาน อืม ร้อยแปดวิธีตายกับชาวคุง อี พี ที่สาม เหลืออันเดียวแล้ว มาเลยเพื่อนมาอันนี้ได้ชัวร์ทุบมันอืม
Ah, well that was intense.
อ่า นี่เครียดชะมัดเลยนะเนี่ย ฉันอยากกลับบ้านแล้วโอ้ยเฮ้ยอย่าทำเพื่อนฉันโอ้ย
Ah, can't wait to go home.
เฮ้ย ไม่ต้องห่วงฉันนายไปก่อนเลยเออ เฮ้ย ชาว
Henry?
เฮนรี่ นายอยู่ไหม
You there? Ah,
เออ
that roughed me up.
ฉันยังไม่ตาย
Got him, though.
แต่ว่าโดนเล่นซะแล้ว
There's gotta be another escape pod around here somewhere.
น่าจะมียานให้หนีไปนะ
We did it, though. We got him.
เออแต่เราจัดการมันได้แผนเราดี
Ah, it's a pretty good plan.
แผนที่ดีที่สุดที่เคยมีมาเออ
Could say it was the great.
ไม่นะชาว ไม่ โอ้ ไหนบอกว่า เราจะไปดูยีราฟด้วยกันไง นายพลครับ
General, the Toppat station's been destroyed.
ฐานทัพของท็อปแพทถูกทำลายแล้ว
Excellent news.
สุดยอด และนายเป็นอะไรไป โอ้ ถึงแม้ว่าเราจะได้รับชัยชนะมาก็ตาม แต่นี่ก็เป็น ชัยชนะที่ขมขื่น <laughs> ชาวเออชาวเพื่อนรัก ทำไมนายถึงจากไป ร้องไห้ร้องไห้แล้วร้อง ร้องร้องสิ ทำไมทุกคนยังไม่ร้องไห้อีก ร้องสิครับผมบอกให้ร้องไห้ไง และก็จบกันไปสอง route เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ HenryStickmin Collection ใน part นี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอาจจะสั้นกว่า part อื่นๆหน่อยแต่ว่าผมเสียกำลังใจจากการตายของเพื่อนรักของผมทำให้ผมไม่สามารถเล่นต่อไปได้ <laughs> ล้อล้อเล่นนะครับไม่เกี่ยวจริงๆช่วงนี้เนี่ยผมอัพคลิปทุกวันเลยค่อนข้างเยอะนะครับไม่มีเวลาได้พักบ้างเลยคลิปนี้ก็เลยสั้นลงบ้าง แต่ใจที่ผมมีให้ทุกคนยังคงใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแค่นี้ก็ช่วยสนับสนุนผมได้แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคราวต่อไป แต่ว่าก่อนจะจากกันไป เรายังมีฉากเฟลอยู่
Yeah, I'll just beam you right aboard.
เอาล่ะฉันจะส่งนาย เข้าไปด้วยลำแสงเขาบอกง่ายเหมือนปอกกล้วยลอยมาแล้วครับจังหวะนี้สติ๊กมินมาถึงที่ยานแล้วก็
Should be a piece of cake.
โดนต้อนรับ มาดูกันต่อนะครับว่าชาวจะฆ่าเรายังไง
Alright, I'll just swing by, I guess, and
เอาล่ะ ฉันจะไปปล่อยนายลงไปที่ยานนะนี่
drop you off.
Hey, Chief.
หัวหน้าครับ
Detecting a government ship approaching.
ตรวจพบยานเข้ามาใกล้ครับ
Okay, so blow them up already.
โอเค สอยมันเลยอ้าวโดน ตายคู่ จังหวะนี้เรามีมีดแห่งความร้อนแรง เอาล่ะกดปุ่มที่หมวกนาย
Feel that button there on your helmet? Go ahead and press that.
ลองกดดูนะ อ้าว จะจะ
It's a knife that's so hot it can cut through any material.
มีดนั่นร้อนมากเลยสามารถตัดอะไรก็ได้
You dropped it, didn't you?
นายทำร่วงใช่ไหม เอาละครับต่อไปเป็นสุดยอดเลเซอร์แห่งความแม่นยำ นี่ทำให้ฉันรู้สึกประหม่านิดหน่อยแต่
This might make you a little nervous,
ว่า
but I'm gonna fire a super accurate laser shot right next to you.
ฉันจะ ยิงสุดยอดเลเซอร์ที่แม่นยำ มากไปข้างๆนายอย่า โดนฉันละกัน
It'll make a hole you can climb through and get inside, you know?
เอาละมัน จะมีรูให้นายมุดเข้าไปข้างในแบบนี้เลยนี่
We're under attack.
เราถูกโจมตีครับท่านเปิดโล่เปิดโล่
Maximize your shield.
ค่ะ อีนี่ประตูมันปิดเราไปไม่ได้นายช่วยแฮกหน่อยได้ไหม อ่าไปแฮกเลย
I think I can hack this panel to get the door to open.
ฉัน คิดว่าฉันแฮกประตูให้เปิดได้ไม่ต้องห่วงนะ เฮ้ย ทำไม
Yeah, I have no idea what I'm doing.
อ่าจริงๆฉันแฮกไม่เป็นหรอก และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ หนึ่งร้อยแปด วิธีการตายกับชาวนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ